สวัสดีครับ วันนี้ครับกลุ่มผมจะมานำเสนอการสาธิตการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย โดยวงจรไฟฟ้าคืออะไร เราจะไปดูกันใน 3 2 1
วงจรไฟฟ้าเป็นเส้นทางที่กระแสไฟฟ้าไหลจากแหล่งกำเนิดไฟฟ้าผ่านตัวนำไฟฟ้าแล้วไปที่อุปกรณ์ไฟฟ้า แล้วไหลกลับเข้าสู่แหล่งกำเนิดไฟฟ้าเหมือนเดิมได้
การต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะคะ ก็ประกอบไปด้วย 3 ส่วนสำคัญดังนี้ 1 ก็คือแหล่งกำเนิดไฟฟ้าทำหน้าที่ให้พลังงานไฟฟ้าค่ะ
2. สายไฟหรือตัวนำไฟฟ้า ทำหน้าที่เชื่อมต่อระหว่างแหล่งกำเนิดไฟฟ้ากับอุปกรณ์ไฟฟ้าครับ
3. อุปกรณ์ไฟฟ้าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้า ทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานรูปแบบต่างๆ
การต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะครับ จะมีด้วยกันอยู่ 2 วิธีก็คือ วิธีที่ 1 การต่อวงจรแบบอนุกรม โดยการต่อวงจรแบบอนุกรมนะครับ จะเริ่มต่อดังนี้เลย โดยวิธีการต่อวงจรแบบอนุกรมเราจะนำเซลล์ไฟฟ้ามาต่อกัน 2 ตัวเรียงกันตามรูปเลยนะครับ ซึ่งการต่อวงจรแบบอนุกรมแบบนี้จะทำให้ได้ค่า EMF หาจากค่า E1 บวกค่า E2 และจะทำให้ไฟติดสว่างแบบนี้ครับ 2. การต่อวงจรแบบขนาน โดยการต่อวงจรแบบขนานเราจะต่อดังนี้นะครับ โดยการต่อวงจรแบบขนานนะครับ ค่า EMF ของเราจะหาได้จากการที่ว่านำค่า E ของแต่ละตัวมาเท่ากันนะครับ